รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง รายการ Money Shot สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนากระบวนแสงนะครับคุณผู้ฟังดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราแล้วหรือยังครับถ้ายังเนี่ยรีบดาวน์โหลดเลยนะครับวิธีง่ายๆครับถ้าคุณผู้ฟังใช้ระบบปฏิบัติการ Android ก็เข้าไปที่ Play Store แต่ถ้าใช้ระบบปฏิบัติการ iOS ประเภท iPhone ทั้งหลายก็เข้าไปที่ App Store แล้วไปพิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทยพิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทยเท่านี้ก็สามารถจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราได้แล้วนะครับจะได้เอาไว้ฟังรายการทั้งสดและย้อนหลังแล้วก็เป็นขั้นตอนสำคัญในการร่วมกิจกรรมชิงรางวัลกับเราได้ด้วยนะครับช่วงนี้ถ้ายังไม่ได้ดาวน์โหลดนะครับเชิญดาวน์โหลดได้เลยนะครับคุณผู้ฟังครับสำหรับรายการทีวีเป็นเงินเป็นทองเคล็ดลับสู่ความมั่งคั่งเส้นทางสู่ความร่ำรวยอย่างยั่งยืนนะครับออกอากาศไปแล้วเมื่อเช้านะครับทุกวันพฤหัสบดี 10 นาฬิกาเป็นต้นไปทางช่อง Cat Channel ของกสท.โทรคมนาคมดาวเทียม C band จานดำ PSI ช่อง 190 เป็นตอนที่ 2 ของ Boutique Hotel ทั้งแผ่นดินที่ผมนั่งพูดคุยกับท่านอาจารย์วรพันธ์คล้ามไพบูลย์กูรู boutique hotel แห่งสยามประเทศนะครับท่านที่พลาดการติดตามรับชมไปก็สามารถชมย้อนหลังทั้งตอนที่ 1 และตอนที่ 2 ล่าสุดได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus เชิญได้เลยนะครับส่วนวันศุกร์นี้ 3 ทุ่มครึ่งทางช่อง Money Channel รายการ Friday Special นะครับก็เป็นตอนที่ 2 ตอนจบนะครับเป็นภาคพิเศษที่เรายกกองไปถ่ายทำกันที่เขาใหญ่ที่ Kensington Place เขาใหญ่นะครับไปคุยกับคุณบุญเกียรติโชควัฒนาประธานกรรมการบริหารของ ICC International จำกัดมหาชนถึงมุมมองที่มีต่อการทำธุรกิจนะครับและเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ที่เขาใหญ่กรณีศึกษาของ Kensington Place เขาใหญ่นั่นเองนะครับติดตามกันให้ได้ Friday Special ทางช่อง Money Channel ศุกร์นี้ 3 ทุ่มครึ่งนะครับคุณผู้ฟังครับบลจ.กสิกรไทยอยู่ในช่วงของการเสนอขายกองทุนเปิด K-Enhance ตราสารหนี้ต่างประเทศ 6 เดือน CJ เสนอขายจนถึงวันที่ 18 มกราคมนี้นะครับกองนี้เป็นกองทุนตราสารหนี้ต่างประเทศอายุ 6 เดือนประมาณการผลตอบแทน 1.75% ต่อปี มีนโยบายป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนทั้งจำนวน โดยลงทุนขั้นต่ำ 1 ล้านบาท เสนอขายจนถึง 18 มกราคมนี้ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บลจ.กสิกรไทย K Asset Contact Center 02673 3888 02673 3888 นะครับ แคมเปญสุดคุ้มแห่งยุคกลับมาอีกครั้งแล้วครับ นั่นคือ ซัสโกใจดีดีเติม 500 ลุ้น 5 ล้านนะครับ เพียงแค่เติมน้ำมันที่สถานีบริการน้ำมันซัสโกครบ 500 บาท รับฟรีคูปองชิงโชค 1 ใบ เขียนชื่อที่อยู่บนคูปองส่งชิงโชครางวัลต่างๆ ลงในกล่องรับชิ้นส่วน ณ สถานีบริการน้ำมันซัสโกสาขาที่ร่วมรายการทั่วประเทศนะครับ ตั้งแต่บัดนี้จนถึง 29 กุมภาพันธ์นี้ ที่สถานีบริการน้ำมันซัสโกซัสโกน้ำมันไทยที่คุณมั่นใจนะครับ ส่วนช่วงนี้ครับเป็นไปตามคำขอของคุณผู้ฟังผ่านทางแอปพลิเคชัน Line นะครับ Line ID ของเราคือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ จากคุณธนาวิน อยากจะให้เชิญผู้บริหารของ UAC มาคุยกับเราด้วยจัดให้นะครับ ช่วงนี้ผมเชิญท่านกรรมการผู้จัดการบริษัท UAC Global จำกัดมหาชน ซึ่งจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ MAI นะครับ คุณชัชพลประสบโชค ให้เกียรติมาคุย และให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณชัชพลสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ขอบคุณที่สละเวลามาคุยกับเราในวันนี้ด้วยนะครับ คุณชัชพลนะฮะ
ครับผม ครับ
UAC จำกัดมหาชนนะครับ บริษัท UAC Global จำกัดมหาชนเนี่ยจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ MAI ถูกต้องนะครับ
ถูกต้องครับ
นอกจากธุรกิจหลักๆเนี่ยในการนำเข้าแล้วก็จำหน่ายสารเคมีและอุปกรณ์ที่ใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ แล้วเนี่ยเห็นว่ารุกไปยังพลังงานทดแทนแล้วด้วยใช่ไหมครับ คุณชัชพล
ใช่ครับ
อัปเดตกันหน่อยสำหรับธุรกิจหลักๆของ UAC ที่ทำอยู่ในปัจจุบันนี้ครับ
ครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่ 21 แล้วนะครับของ UAC แล้วก็เราเข้ามาอยู่ในตลาด MAI เนี่ยก็ขึ้นปีที่ 6 นะครับ แล้วเข้ามาตุลาคม 2010 ธุรกิจหลักที่เราทำเนี่ยครับ
ครับ ครับ
ก็ดั้งเดิมก็เป็นธุรกิจ trading พวกนำเข้าสินค้าเคมี แล้วก็เครื่องจักรมาขายให้กับกลุ่มพลังงาน
อืม ครับ
นะครับ ตั้งแต่สำรวจขุดเจาะก๊าซธรรมชาติ โรงแยกก๊าซธรรมชาติ
อืม
โรงกลั่นน้ำมันนะครับปิโตรเคมีนะครับ
ครับ
แล้วก็ทำมาตั้งแต่ต้น
อืม
นะครับ แล้วเราก็เริ่มมาลงทุนนะครับ 6-7 ปีที่แล้วเนี่ยเราก็เริ่มลงทุนพลังงานทดแทน เราก็มีโครงการแรกที่เราร่วมลงทุนกับทางบางจากปิโตรเลียมนะครับ สร้างโรงงานผลิตไบโอดีเซลจากน้ำมันปาล์มดิบนะครับโรงงานอยู่ที่บางปะอินอยุธยา
ครับ อืม ครับ
โดย UAC ไปถือหุ้นอยู่ 30% ก็ operate มาตั้งแต่ปี 2009 นะครับก็ดีต่อเนื่องมาตลอดเพราะไบโอดีเซลเนี่ยเป็นอะไรที่ภาครัฐเนี่ยผลักดันแล้วก็ส่งเสริมเยอะ
ครับ ครับ
นะฮะตอนนี้เราก็กำลังจะสร้างโรงที่2อยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับก็จะเสร็จเอาไตรมาส2ปีนี้นะครับ
ครับ
อันนั้นก็เป็นธุรกิจทางด้านไบโอดีเซลเป็นตัวพลังงานทดแทนตัวแรกที่ UAC เราเริ่มลงไปทำนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปทำตัวเรื่องของไบโอแก๊สนะครับ
ครับ อืม
อยู่ที่แม่แตงที่เชียงใหม่ก็เป็นโครงการแรกของประเทศเหมือนกันที่ทำไบโอแก๊สจากมูลสุกรแล้วก็พืชพลังงาน
อ๋อ
แต่ว่าเอามาใช้ประโยชน์ในการไปใช้กับรถยนต์นะครับทดแทนก๊าซ
เออๆๆ ครับ
CNG นะครับเราเรียกเป็น
อืมๆ
Compressed Biomethane Gas หรือ CBG
ครับ
ก็เริ่มจำหน่ายให้กับทางปตท.ส่งให้สถานีบริการในจังหวัดเชียงใหม่มาสัก2ปีละ
ครับ
นะครับเป็นโรงงานแรกของประเทศนะครับอยู่ที่อำเภอแม่แตงเชียงใหม่
อืม ครับ
นะครับหลังจากนั้นเราก็มีทำโรงงานต่อเนื่องก็เป็นโรงไบโอแก๊สจากพืชพลังงาน
อืม
โรงที่2ที่เชียงใหม่แม่แตงเหมือนกันเพิ่งแล้วเสร็จเมื่อปลายปีที่แล้ว
ครับ อืม
แต่คราวนี้เนี่ยเราเอาไปผลิตไฟฟ้า
ครับ
นะครับเราผลิตไฟฟ้าได้ 1.5 เมกะวัตต์ก็จ่ายไฟเข้า grid ของการไฟฟ้าภูมิภาคเรียบร้อยเมื่อเดือนธันวาที่ผ่านมา
ครับ
ก็ได้อัตราค่าไฟใหม่ feed-in tariff ใหม่เป็นโรงแรกเหมือนกัน
อืม
นะครับของประเทศนะครับ
ครับ
ด้านพลังงานทดแทนอีกตัวหนึ่งที่เราทำก็คือเราไปลงทุนโรงแยกแก๊สธรรมชาติขนาดเล็กนะครับเราเรียกเป็นโรงงานผลิตผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมนะครับ PPP อยู่ที่จังหวัดสุโขทัย
ครับ อืม
นะครับตอนนี้ก็สามารถเอาแก๊สธรรมชาติขึ้นมาแล้วมาแยกเป็น product ได้3ตัว
อืม
คือเป็น CNG ส่งให้สถานีบริการ NGV ของปตท.
ครับ
แล้วก็จะมีแก๊ส LPG หรือแก๊สหุงต้มก็ส่งให้ในพื้นที่สุโขทัยกับพิษณุโลก
ครับ อืม
นะครับแล้วก็มีตัวอีกตัวนึงเป็นตัว solvent เราเรียกเป็น NGL
ครับ
นะครับก็ขายให้โรงงานทำ solvent
อ๋อนี่โรงงานอยู่ที่กงไกรราชที่จังหวัดสุโขทัย
นะครับ กงไกรลาดจังหวัดสุโขทัยเอาแก๊สธรรมชาติที่เผาทิ้งนะครับมันก็เอามาใช้ประโยชน์นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นโรงงานขนาดเล็กมากนะครับแต่ว่าก็ทำได้แล้วก็ประสบความสำเร็จ
อา ครับ ครับ อา เห็นว่ามีโรงผลิตไฟฟ้าจากก๊าซชีวภาพโดยใช้พืชพลังงานอย่างหญ้าเนเปียด้วยเปล่าครับ
ถูกครับอันนั้นก็อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นั้นเราทำอย่างเชียงใหม่เลยมี2โรงโรงแรกเป็นผลิตแก๊สชีวภาพแล้วไปใช้กับรถยนต์
อืม ครับ
นะครับเราเรียกเป็น CBG โรงที่2เนี่ยเราใช้หญ้าเลี้ยงช้างหรือหญ้าเนเปียเนี่ยนะครับมาผลิตแก๊สชีวภาพแล้วเอาไปผลิตไฟฟ้า
อา อา ครับ
ก็เรียบร้อยแล้วที่เชียงใหม่นะครับ 1.5 เมกะวัตต์
อา ครับ
แล้วก็กำลังสร้างอีก2โรงอยู่ที่ขอนแก่น
ครับนี่คือถ้าแยกเป็น2ภาพของ UAC ภาพหนึ่งก็จะเป็น
ครับ
trading เกี่ยวกับสารเคมีแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆอีก part หนึ่งก็เป็น
ครับครับ ครับครับ
part เกี่ยวกับพลังงานทดแทนนะครับ
ครับผม
รายได้หลักๆเนี่ยกับกำไรเนี่ยมาจาก part ไหนมากกว่ากันช่วยเปรียบเทียบให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับขออนุญาตต่ออีกนิดเดียวเรื่องของ UAC คือจริงๆเรายังมี solar roof อยู่อีก4 โครงการประมาณ2เมกะวัตต์
อ๋อ ครับ
นะครับก็อันนี้ก็ COD ไปหมดแล้วนะครับตั้งแต่กลางปีที่แล้วแล้วก็
ครับ ครับ
อีกธุรกิจหนึ่งที่ UAC ทำก็คือต่อยอดมาจากธุรกิจ Trading ก็คือ
ครับ
เรามีโรงผลิตเราเรียกเป็น Latex Emulsion คือเป็นกาวน้ำอยู่ที่โคราช
อา ครับ
นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นธุรกิจที่เราเพิ่งไป acquire เข้ามาเมื่อกลางปีที่แล้วนะครับส่วนเรื่องกำไรรายได้เนี่ย
ครับ อา
สัดส่วนปี58ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
trading ก็ยังเป็นตัว core อยู่ประมาณสัก 80%
อ๋อฝั่ง trading สารเคมีกับอุปกรณ์อุตสาหกรรมเนี่ยเป็น
นะครับรายได้ ครับ
80% ของรายได้ทั้งหมดใช่ไหมครับ
ประมาณ 75% ถึง 80% ปีที่แล้วนะครับส่วนกำไรเนี่ยจะมีสัดส่วนกำไรที่ดีอาจจะประมาณสัก 60-40
ครับสัดส่วนรายได้เนี่ย 70-80% มาจากฝั่ง trading ถูกไหมครับ
ถูกครับ
แล้วกำไรที่บอกว่าได้เยอะเนี่ยมาจากฝั่งพลังงานทดแทนใช่ไหม
ถูกครับ
อันนี้คือภาพของ
ครับครับ
UAC นะครับเอาละครับทีนี้ถ้าก็จะเปรียบเทียบนะ
ครับ ครับ
UAC กับเพื่อนในกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกันเนี่ยพอเปรียบเทียบกับใครได้บ้างครับเนี่ย
คงต้องแยกมองเป็นแต่ละด้านของธุรกิจนะครับถ้าอย่างด้าน
ครับ
trading เนี่ยซื้อมาขายไปพวกเคมีภัณฑ์หรือเครื่องจักรอุปกรณ์เนี่ยถ้าในตลาดก็อาจจะมีกลุ่มอย่างไวท์กรุ๊ปมีอย่าง Global Chemical นะมันก็จะมีตัวพวกนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นทางด้านพลังงานทดแทนพลังงานทางเลือกถ้าเป็นไบโอดีเซล
ครับ ครับ อืม
ก็จะมีอยู่หลายบริษัท EA AI นะครับแล้วก็จะมีกลุ่มบริษัทลูกของบริษัท
อืม
PTTGC นะครับบริษัทหนึ่งที่เขาทำคือ
ครับ
TOL
อา
นะครับอะไรเงี้ยเขาจะทำไบโอดีเซลถ้าแสงอาทิตย์
ครับ
solar roof ก็มีหลายบริษัทอยู่แล้วนะครับแต่ของเราอาจจะไม่เยอะนะครับ
อา ครับ
solar roof
ครับ ทีนี้ย้อนไปดูหน่อยครับสำหรับปี 2558 ที่ผ่านพ้นไปหมาดๆนะครับงบไตรมาส 4 เข้าใจว่ายังไม่ออกใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
นะทีนี้คาดการณ์นะทั้งปี 58นะออกมาเนี่ยน่าจะเป็นยังไงบ้างครับตามกรอบของกลตนะ
ครับก็ในเรื่องของประมาณการเรื่องยอดขายเนี่ยนะครับ3ไตรมาสเนี่ยเราค่อนข้างดี
ครับ
นะครับจริงๆเราตั้งตัวเลขประมาณการยอดขายไว้ 1,500 อันนี้ผมขออนุญาตพูดนะฮะก็เราคิดว่าเราน่าจะใกล้เคียงตัวยอดขายแล้วก็เรื่องของกำไรเนี่ยก็น่าจะเป็นเทรนด์เดียวกับ3ไตรมาสที่ผ่านมานะครับ
อืม เอางี้ผมถามแล้วกันว่ารายได้3ไตรมาสเป็นยังไงกำไร3ไตรมาสเป็นยังไงอา
ครับ ตัวเลขยอดขาย3ไตรมาสผมจะอยู่ที่ประมาณสักเกือบ 1,200 นะครับ
ครับ
กับส่วนกำไรเนี่ยก็จะดีกว่าปี57นะครับโตขึ้นมาประมาณ
ครับ
30% จากปี57
ปี57กำไรสักเท่าไหร่ครับ
ปี57กำไรอยู่ประมาณสัก40กว่าล้านนะครับ
คิดว่าคาดการณ์กำไรในปี58ที่ผ่านมาน่าจะสูงกว่าปี57นะครับทีนี้มาดูแผนปีนี้บ้างดีกว่าปี 59นะครับแผนในการขยายธุรกิจของ
ครับ ครับ ครับครับ
UAC เนี่ยตกลงเอาในประเทศก่อนในประเทศเนี่ยเห็นมีข่าวว่าจะไปซื้อบริษัทที่อยู่ในกลุ่มพลังงานทดแทน2แห่งเรื่องนี้จริงไหม
ครับ ครับครับ
นะครับแล้วคืบหน้าไปถึงไหนแล้วครับ
ที่เรามองอยู่เรื่องโรงไฟฟ้าเนี่ยก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับน่าจะมีความชัดเจนภายใน เดือนหน้าเนี่ยครับนะครับคิดว่าน่าจะดำเนินการได้
จะไปซื้อโรงไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ครับครับ ครับแต่เป็นโรงขนาดเล็กๆนะครับเป็นโรงที่ใช้พลังงานทดแทนแล้วก็ต่อยอดจากสิ่งที่เรามีอยู่
ครับจะไปซื้อ
ก็คงเป็นตัวหนึ่งครับ
สักกี่โรงครับเนี่ย
เขามีอยู่2ที่ครับรวมแล้วก็ประมาณสัก7เมกะวัตต์นะครับ
อ๋อนะฮะเตรียมจะไปซื้อโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทน2แห่งรวมประมาณ7เมกะวัตต์ใช่ไหมครับ
ครับครับ ครับ ครับครับครับ
อันนี้จะมีความชัดเจนภายในเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้นะครับ
ครับครับครับ
อันนี้คือแผนในประเทศนะครับ
ครับครับ
และแผนจะรุกไปยังต่างประเทศในแถบนี้ต้อนรับ AEC จะรุกไปที่ไหนจะไปทำอะไรบ้างครับ
ครับ ครับก็ AEC หลักๆเราคงมองจำกัดลงมาเป็นแค่ CLMV นะครับก็คือกัมพูชาพม่าลาวแล้วก็เวียดนาม
ครับ ครับ
นะครับแต่หลักๆที่ผมมองแล้วก็คนไทยอาจจะคุ้นเคยมากกว่าก็คืออาจจะเป็นทางพม่ากับทางลาวแล้วก็กัมพูชานะครับเราก็คงจะพยายามเอาตัวเราเนี่ยเข้าไปใน3ประเทศหลักเนี่ย
จะเข้าไปทำอะไรครับ
trading เนี่ยเราก็คงจะใช้ตัวโรงเคมีภัณฑ์ที่เราผลิตกาวลาเท็กซ์พวกนี้นะครับมันจะใช้ในอุตสาหกรรมก่อสร้าง
ครับ
infrastructure อุตสาหกรรมพื้นฐาน
ครับ
สีนะปูนซีเมนต์อะไรพวกนี้มันเป็นสิ่งที่มันต้องเริ่มต้นก่อน
อืม
นะครับเรามีโรงงานเนี่ยเราจะใช้ตรงนี้ในการที่จะส่ง product เข้าไปในประเทศ CLMV แล้วก็มีทีมที่เข้าไปตรงนี้
ครับ
ในขณะเดียวกันเรื่องพลังงานเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ประเทศพวกนี้มีความต้องการสูงแล้วก็ต้องขยายตัวสูงโดยเฉพาะอย่างในพม่านะครับซึ่งเศรษฐกิจเนี่ยต้องยอมรับว่าตอนนี้เขาเป็นเบอร์หนึ่งในอาเซียนแล้วเรื่อง
ครับ
growth ใครก็อยากไปนะครับก็ขยายตัวเยอะเราก็ไปดูลู่ทางที่นั่นตอนนี้ก็มีทีมที่เข้าไปศึกษาอยู่
อืม ครับ
นะครับ
ก็เล็งไว้ที่เมียนมาลาวแล้วก็กัมพูชา
แล้วก็ลาวกัมพูชาครับครับครับ
สามประเทศนี้จะเน้นมากเป็นพิเศษนะครับ
ครับครับครับ
มีคำถามจากคุณผู้ฟังทางบ้านครับ
ครับ ครับ
คุณธนาวินฝากถามมาบอกว่าอยากให้เชิญผู้บริหาร
ครับ
UAC มาคุยด้วยหน่อยคุณธนาวินบอกว่าตอนนี้กุ้มใจมากเลย
ครับ
<laughs> ถามว่าเรื่องอะไรบอกว่ากุ้มใจมากเลยมี warrant ของ UAC warrant 1 นะที่จะหมดอายุแล้วก็ต้องใส่เงินแปลงอีกราว2ล้านแต่ปรากฏว่าราคาหุ้นแม่ต่ำเตี้ยไหลตลอดอันนี้ศัพท์คุณธนาวินนะครับนะ
ครับครับ ครับ ครับครับครับผม
ก็เลยอยากให้ผู้บริหารช่วยให้ความมั่นใจหน่อยเพราะคุณธนาวินกำลังชั่งใจดูว่าเอ๊ะจะแปลงดีไหมนะ UAC Warrant 1 แล้วถ้าเกิดว่าได้เงินไปแล้วผู้บริหารจะเอาเงินที่ได้จาก
ครับ ครับ
UAC Warrant 1 เนี่ยเอาไปทำอะไรบ้างครับช่วยชี้แจงแถลงไขหน่อยครับคุณชัชพลครับ
ครับ เรื่อง warrant นี่ต้องเรียน UAC ออก warrant หนึ่งเมื่อ3ปีที่แล้วเนี่ยจริงๆก็คือเพื่อเตรียมการเพื่อเอาเงินไปต่อยอดลงทุนให้กับผู้ถือหุ้นทุกคนนะครับ
ครับ
ก็คงไม่ได้เอาไปใช้อะไรที่ไม่มีประโยชน์นะครับต้องเรียนอย่างนั้นแล้วก็ตอนนี้เนี่ยโครงการที่เรามีอยู่ในมือเนี่ยเราจะมีในประเทศเราจะมีโครงการเดินท่อแก๊สธรรมชาติเพื่อเอาแก๊สมาเพิ่มให้กับโรงงานที่สุโขทัยอันที่1 อันที่2เนี่ยเราก็จะมีการขยายกำลังผลิตของโรงงานที่ผลิตลาเท็กซ์ที่สีคิ้วนะครับเราก็ใช้เงินประมาณ100
ครับ
ล้านอะไรเงี้ยนะฮะ
ขยายกำลังการผลิตโรงงานกาวที่สีคิ้วใช่ไหมครับ
ใช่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 นะครับก็จะใช้เพิ่มอีก10,000 ตัน
ครับ
นะครับแล้วก็อันที่3เนี่ยก็คงจะเป็น เสริมสภาพคล่องเรื่องที่เราต้องซื้อกิจการโรงไฟฟ้าเนี่ย7 เมกะวัตต์
อืม ครับ
ด้วยแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือโอกาสในการที่ถ้าเกิดเราสามารถหาดีลดีๆใน CLMV ได้นะครับแล้วเราไปทำพลังงานทดแทนเนี่ยมันก็ต้องใช้ทุน
ครับ อืม
ลงไปนะครับก็คงเตรียมการตรงนี้คงไม่ได้เอาเงินไปใช้
ครับ ครับ
ผิดประเภทนะครับอันนี้ต้องเรียนให้ผู้ถือหุ้นสบายใจ
อา ครับ อา
คราวนี้ถามเรื่องราคา warrant เนี่ยจริงๆต้องมองในแง่ภาพรวมของตลาดนะครับมันก็เป็นทั้งตลาดที่ตัวแม่ทุกตัวมันหล่นลงมาเยอะ
เออ ครับ อืม
นะครับ UAC ก็ตามสภาพตลาดมันก็หล่นลงมาเยอะจริงๆนะครับ
อืม UAC ก็ตามเขาด้วย
ก็ทุกตัวนะผมดู
เออๆๆๆๆ
หุ้นในตลาดกับทุกตัวนะผมว่ามันก็ลดลงมาเยอะจากปีที่แล้ว
อา
นะฮะจริงๆเราเคยอยู่ในราคาที่ดีกว่านี้ผมก็ว่าราคานี้เป็นราคาที่มันก็ถ้าดูพื้นฐานของ UAC จริงๆผมก็ยังเชื่อว่าเราน่าจะไปได้ดีกว่านี้แล้วก็อัตราการทำกำไรอะไรยอดขายเราก็ดีนะฮะอัตรากำไรสุทธิอะไรเราก็ดีขึ้น EBITDA เราก็ดีกว่าปีที่57เยอะมาก
อา ครับ อืม ครับ อืม อา
นะฮะแล้วก็ปี59เนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าเราจะมี growth อีกจริงๆตั้งตัวเลข growth ของยอดขายไว้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะว่าธุรกิจที่ลงทุนมันเริ่ม
อืม ครับ
return กลับมา
ปี 59ตั้งเป้าทั้งยอดขายทั้งการเติบโตไว้แค่ไหนยังไงบ้างครับคุณชัชพล
ครับ ปี59เนี่ยคิดว่าจะโตจากปี58ประมาณสัก 20%
อืม
นะครับอันนี้เป็นตัวเลขที่เราอยู่ใน KPI เลยนะจาก
ครับ
1,500 ล้านเนี่ยเราน่าจะขึ้นไปสัก 1,800 ล้าน
อืม
นะครับจากสิ่งที่เราทำทั้งหมดเนี่ยที่เล่ากันมาแล้วแล้วก็สิ่งที่เราลงทุนมันจะเริ่ม return มาเต็มปี
ครับ
นะครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยเรายัง run โรงที่เราไปซื้อโรงกาวมาแค่7 เดือนเอง
อืม
นะครับหรือว่าโรงไฟฟ้าที่เชียงใหม่เนี่ยมันเพิ่งเดินเมื่อเดือนธันวาเองปีนี้มันจะต้องเดิน
ครับ
100% และที่สุโขทัยที่มันยังเดินไม่เต็ม
อา
capacity ปีนี้เราเดินท่อแก๊สปุ๊บเราจะได้แก๊สเพิ่มมาจะเดินได้ที่ 100% หลังจาก Q1 ไปแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย UAC ปีนี้เราเชื่อว่าตัวเลขทั้งปีเนี่ยจะโตขึ้นประมาณ 20% นะครับ
ตั้งเป้าจะเติบโตได้ประมาณ 20%ถ้าเทียบจากปีที่แล้วนะครับ
20% นะครับยอดขายใช่ใช่
จะเน้นการโตในประเทศหรือการไปเติบโตใน CLMV มากกว่ากัน
CLMV ก็คงเป็นอนาคตนะครับคือปีนี้จะเป็นปีที่ถ้าไม่พูดถึงการลงทุนเนี่ยในประเทศเนี่ยจะเป็นการที่เราพยายามทำตัวให้เราเป็นเก่งขึ้นมีความสามารถมากขึ้นลดต้นทุนนะเราเรียกเป็น Operation Excellence Year ของ UAC
อืม อืม ครับ อืม ครับ
นะครับสำหรับภายในประเทศส่วนโอกาสในการลงทุนนี่คงต้องมองไปที่ต่างประเทศ
ครับ
ว่า จะมีโอกาสไปลงทุนที่ CLMV ประเทศไหนเพิ่มเติมซึ่ง UAC เนี่ยเรามองว่าเรามีศักยภาพในการลงทุนปีหนึ่งอาจจะประมาณสักพันล้านทั้งเงิน UAC เองทั้งเงิน Project Finance จากเงินกู้ต่างๆ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับเพราะฉะนั้นถ้าจะโตได้
ครับครับ
20% ในปีนี้เนี่ยจะต้องพึ่งพาจากในประเทศหรือว่าการลุกไปยังต่างประเทศมากกว่ากัน
ปีนี้ 20% นี่ยังเป็นในประเทศครับครับ
เน้นในประเทศเป็นหลักนะครับ
ครับครับ
นะเพราะฉะนั้นตอบคำถามคุณธนาวินนะครับเงินที่ได้จากการแปลง
ครับครับ
Warrant UAC Warrant 1เนี่ยทางผู้บริหารเขาบอกว่าจะเอาไป
ครับ
ขยายการเดินท่อแก๊สเพิ่มเติมที่สุโขทัยแล้วก็จะไปขยายกำลังการผลิตโรงงานกาวที่สีคิ้วนะฮะ
ครับ ครับ
ที่เหลือก็จะเก็บไว้เสริมสภาพคล่องแล้วก็เก็บสตางค์ไว้เวลาหาพันธมิตรในต่างประเทศได้ก็จะเอาไปร่วมลงทุนนะ
ครับครับ ครับ ถูกครับถูก
อันนี้คือเหตุผลหลักๆนะ
ครับครับครับ
เอาละครับจะฝากอะไรไปยังผู้ถือหุ้นจะฝากอะไรไปยังผู้ลงทุนเชิญครับ
ครับก็ขอขอบคุณผู้ถือหุ้นนะครับแล้วก็นักลงทุนทุกคนที่ถือ UAC อยู่นะครับเรื่อง UAC Warrant 1เนี่ยก็ฝากพิจารณาทุกคนนะครับว่าโอเคราคา exercise วันนี้กับราคาหุ้นเนี่ยมันอาจจะไม่ต่างกันเยอะ
อืม
นะครับแต่ถ้าทุกท่านนะกรุณาเราก็ช่วยเรา convert warrant นะครับให้เรามีทุนไปช่วยต่อยอดและผลสุดท้ายผลตอบแทนก็กลับมาในรูปของ dividend ที่คืนให้กับทุกคนนะครับ
ครับ
หุ้นใน UAC ก็น่าจะเป็นหุ้นที่อยากให้มองระยะยาวนะครับเราก็ทำผลงานมา5ปีเนี่ยเราก็เติบโตขึ้นมาจากวันแรกที่เราเข้าตลาดเนี่ยยอดขายเรา500ล้านวันนี้เรามา
ครับ
1,500 แล้ว
อืม
เราก็จะโตต่อไปนะครับแล้วก็ระมัดระวังมากขึ้นลงทุนด้วยความรอบคอบมากขึ้น
ครับ ครับ
แล้วก็ทำ maximize profit return ให้กับทุกคนนะครับครับ
ครับ ครับ UAC เป็น growth stock หรือว่าเป็น dividend stock ครับ
ผมว่าเราพยายามจะ mix นะครับเรามี dividend ทุกปีนะครับ
ครับ
UAC มี dividend ทุกปีนะครับอาจจะเป็น cash dividend หรือ stock dividend มีทุกปี
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันผมก็พยายามทุกคนบอร์ดพยายามผลักดันให้บริษัทเนี่ย growth นะครับ
เป็นทั้ง growth stock และ dividend stock ด้วยนะครับ
ครับครับครับหวังว่าจะเป็นอย่างนั้น <laughs> ครับผม
เอาละครับ ขอบคุณมากครับคุณชัชพลครับ
ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับที่ให้เวลาผมครับผม
สวัสดีครับ
ครับครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับคุณชัชพลประสบโชคกรรมการผู้จัดการบริษัท UAC Global จำกัดมหาชนนะครับมาคุยกับเราตามคำขอของคุณธนาวินนะครับมาคุยให้ฟังถึงเรื่องของการจะนำเงินจากการแปลงวอลเลนเนี่ยเอาไปใช้ทำอะไรลงทุนอะไรเพิ่มบ้างนะครับหวังว่าคงจะถูกใจคุณธนาวินนะครับคุณผู้ฟังก็เช่นเดียวกันนะครับถ้ามีคำถามก็ฝากมาได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Line Line ID ของเราคือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A at sign แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญได้เลยนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมยุทธนากระบวนแสงจะกลับมาใหม่พรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้นะครับสวัสดีครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง รายการ Money Shot สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน